บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของสี่พี่น้องแห่งบ้านวาทินวณิชคุณผู้ชมกับสี่คู่จิ้นนะครับ เริ่มจากน้องแอปเปิลนะครับ น้องมิ้มจากตอนวิวาห์ปัตตภีพี่อิงฟ้ากับน้องชาลอตนะครับ กับตอนนาทีร้อยเล่ห์ครับ รวมไปถึงพี่ฟีแล้วก็น้องเบกกี้นะครับ กับตอนเสน่หาวายโยแล้วก็ปิดท้ายนะครับ น้องน้ำหนึ่งแล้วก็น้องเนยกับตอนโซ่รักอัคนีนะบอกเลยว่าแต่ละคู่โหปังมากอยากดูมากคุณผู้ชมนะครับ
ถูกต้อง
ล่าสุดความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าทาง Act Official นะครับ ก็ได้ออกมาประกาศนะครับ ว่าจะมีการเผยนะครับ คนที่จะมาร้องประกอบนะครับ เพลงในซีรีส์เรื่องนี้สุดท้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นตัวแม่ตัวมัมอย่างพี่ทาทายังนั่นเองคุณผู้ชมกับเพลงภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า
อืม
Love นะครับ Destiny คุณผู้ชม
Love and Destiny Love and อ่ะใช
Love Destiny ก็เหมือนกับ่ว่าความรักแล้วก็พรหมลิขิต
พรหมลิขิต
โอ้แค่ชื่อเพลงแล้วบอกว่าอยากฟังอ่ะแบบเต็มๆนะคุณผู้ชมใช่
ไปฟังกันได้เลย
ซึ่งนะครับมีการได้โพสต์ว่านี่เลย เพลงประกอบซีรีส์สุดยิ่งใหญ่นะครับ Four Elements นะครับ บ้านวาทินวณิชที่จะทำให้คุณนะครับ เชื่อในพลังของรักแท้ เพียงจับมือกันไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะเดินไปด้วยรักและพรหมลิขิต โอ
ถูกต้อ้ง
ย อยากฟังแบบเต็มๆนะคุณผู้ชมไงก็ไปสามารถฟังเพลงกันได้นะคุณผู้ชมทางช่อง YouTube Idol Factory นะครับ Official นะครับ ที่จะมีการปล่อยให้ฟังแบบ Audio นะครับ แบบเต็มๆในงานแถลงข่าวนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้นะ เห็นว่าพี่ทาทายังของเราก็จะไปร่วมงานนี้ด้วยนะ เตรียมหูเคลือบทองไปพร้อมๆกัน
ถูกต้อง
ยังไงเราเชื่อว่าเป็นกลิ่นอายของความรักพรหมลิขิตอย่างแน่นอนยิ่งได้น้องๆสี่คู่มาร่วมถ่ายทอดนะกับซีรีส์เรื่องนี้บอกเลยว่าปังนะ
ถูกต้องอย่างที่พี่ต้นบอกไปใครที่อยากฟังเพลงของพี่ทาทายังเข้าไปฟังกันได้แล้ว
ครับ
เพราะว่าเขาปล่อยเป็น audio เนาะ
อ่า
ก็ถ้าใครฟังแล้วจะรู้ว่าเป็นเพลงภาษาอังกฤษที่เพราะมากมีความโรแมนติก
ครับ
ความแบบ romance สุดๆเลย เชื่อว่าถ้าฟังแล้วหลายคนบอกโหนี่แหละเฮ้ยบางคนก็รู้สึกว่าโหมันเกินฝันมากเลยอะการที่แบบพี่ทาทายังจะมาร้องเพลงให้แบบสำหรับซีรีส์วายยูริแถมเป็นอย่างที่บอกว่าเนี่ยเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ จะเป็นซีรีส์วายยูริเรื่องแรกที่ลงช่องเจ็ดด้วย
อ่า
แล้วดูแค่สี่คู่มาก็คือแม่จ๋าแตกแตนมากนะ
ครับ
แล้วก็ติดเทรนด์ X ตั้งแต่วันที่แบบประกาศแล้วเนาะ แล้วก็พอวันแรกที่มีการลงโปรโมทช่องเจ็ดแบบทางการเฉพาะของเรื่องนี้ก็ติดเทรนด์ X เหมือนกัน คืออย่างที่บอกว่าเขามีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเพียบ เดี๋ยวไปรอติดตามวันงานแถลงข่าววันที่ ยี่สิบห้า นี้เนาะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นแบบ moment สี่คู่นี้กันแบบเต็มๆแล้วนะคะ
ครับ
เชื่อว่ายิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยแน่นอนนะคะ เออ รู้สึกใจฟูมาก ตอนนี้อย่างที่บอกว่าวงการ ซีรีส์วายซีรีส์ยูริคือแบบมีหลากหลายแนวมากขึ้น แฟนๆ ก็ได้เลือกเสพมากขึ้น มันคือกำไรของคนดูนะคะ ก็ฝากแฟนๆ ไปติดตามกันด้วยให้กำลังใจกับทุกๆ คู่เลย เพราะว่าจะเป็นงานใหญ่ที่ที่รับรองว่าอลังการแบบโปรเจกต์แบบ global เอ
ครับ
อ เชื่อว่าไม่ได้มีแค่ไทยหรอกนะเราอาจจะได้เห็นความพิเศษอะไรอีก เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะนะ
Okay.
โอ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะ
อีกประมาณสี่วันแล้ว
ใช่ อีกนิดเดียวเดี๋ยวเราจะได้แฟนๆ คนไหนที่มีการแบบเอ่อจองบัตรไปแล้ว คิดว่าน่าจะเตรียมตัวกันแล้วไปร่วมงานใหญ่เนาะเชื่อว่าการเปิดตัวคงแบบต้องอลังการแบบจริง ๆ นะคะ สมการรอคอย
ใช่เขาจัดที่ไอคอนสยามนะ โห
ใช่
อลังการแน่นอนครับ
ถูกต้องเต็มแน่สี่คู่แฟนคลับแต่ละที่น่าจะเตรียมจับจองพื้นที่กันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี